ฝนตกทั้งวันพี่น้องเอ้ย ยังไม่รู้นะอากาศยังหนาวยายจ๋าปลูกโหระพาไว้ยังตายเลยนะที่จริงแล้วมันยังปลูกไม่ได้นะ อือหือ ยะ สามีซื้อ แตงมาให้ต้นหนึ่ง เห็นฝนตก เย็นเย็นช่ำๆดีมุตนีเอิร์ธอะเมนสลาดอะ อันนี้จะปล่อยให้มันเป็นเม็ดแก่แล้วร่วงนะเพราะว่านี่ของปีที่แล้วมันขึ้นมา อ่าร่วงแล้วขึ้นเองนะคะเนี่ย ชอบกิน ยายจ๋าก็กินไม่ทันให้คิดดู สลัด เขียว <laughs> ป้าป้าถอนอะไรผักบุ้ง ฝรั่ง
De wind is een klein beetje... De wind...
อ่าป้าป้าซื้ออะไรมาให้มั่งแกงนัก กี้
Maar de wind is een klein beetje koud, maar nu...
อย่าอุ้ยมะเขือเทศแดงนี่หาตะกร้ามาเก็บออกเลยนี่ <laughs> อุ้ยเก็บเม็ดกินได้แล้ว <laughs> ซื้อมาไม่ทันได้ปลูกเลยกินได้แล้วเนี่ย
Van de laatste maand.
ยะ อือฮึ ก็เลยบอกว่าฝังซะสิน่ะจะได้ไม่ต้องรดน้ำ ฝนตกคืนนี้อีก
Het is wel een klein beetje.
<laughs> ยา อ่ามักซิม kan je emmer halen en schade voor knippen
Waar?
เนี่ยเนี่ยเก็บลูกมันเนี่ยลูก
Waar? Ik vraag waar.
In keuken โอ้โหซื้อมาอะไรเนี่ยมันสุกหมดแล้วนี่ <laughs> เดี๋ยวเก็บออกแล้วก็ให้เขาปลูกนะให้สามีปลูกเอง ดูแหนงคะน้าอย่างนี้อร่อยนะเนี่ย เออแต่ถ้าเด็ดแล้วเราก็จะไม่ได้พันนะฮะ เพราะยายจ๋าก็เหลืออยู่พันมันเนาะแต่ว่ามันไม่เยอะ อันนี้ก็เลยว่าจะเอาไว้ทำพันแต่แบบนี้บอกเลยนะโอ้โหอร่อยเลยเนี่ยลวกกิน อันนี้เป็นผักบุ้งฝรั่ง ผักบุ้งฝรั่งที่มันเคยมีอยู่ตรงนี้ เนี่ย อืม ซีโป้งไว้กินอีเอาไว้เฮ็ดแนวหรือว่าซีไว้กินนี้ โอ้อย่างเงี้ยเลยนะหวานกว่าแหนงอีกนะคะเนี่ย เนี่ย
Hij vraagt welke schaar.
แอมมาโอก
En waar is de emmer?
ดูความ เนาะ อันนี้สองปีแล้วยังขยายได้แค่เท่านี้เองเนี่ยมีเม็ดแก่ๆเริ่มจะแน่นขึ้น เดี๋ยวเก็บใบกินนะคะ เออตามประสาส่วนน้อยพี่น้องขา <laughs> นั่งเล่นไปไหนก็ไม่ได้ทั้งวัน เลยบอกว่าเธอซื้อมาเธอก็ไปปลูกเลยนะว่างั้น <laughs> เออ ซื้อมาก็ไม่ถามเมียเลยเดี๋ยวจะต้องไปดูจริงๆแต่ว่าจริงๆแล้วมันหนาวอยู่เนาะ
Nieuwe pyjama.
ไม่รู้จะรอดไหม ดูเช้าแล้วพี่ น้องเอ๋ย
Maar deze gewoon open gedaan, toch niet omgedaan of zo?
เอียวแวน
En dat hier.
อ่าอมดัดมิก มีการบ่นว่าลูกเขยทำดีไหมเขาทำไม่ดียูก็ทำใหม่ไม่ต้องบ่นโอเค เออแต่เวลาเขาทำเขาจะเอากิ่งเนี่ยลาตามาอิน that good for vitamin อย่าไปถอนผักมาม้าน่ะ อันนี้ดอกชบาจริงๆแล้วต้นใหญ่ น้องสาวตัดปีที่แล้วพร้อมต้นไม้ มันก็เลยรู้สึกจะหงอยเหงานะ อืมสดชื่นหนาวนะเนี่ย หนาวนะเนี่ยโอ้ในบ้านยายจ๋าก็มีนะคะสีม่วงนี้ อือฮึ โรยแล้วล่วงโรยลา ตาม นี่มาอวดอะไรวันนั้นเอ่อวันพุธหลานมา ยายจ๋าเอาผักชีมาหว่านไว้ดูดิ เขากำลังขึ้น หมามาคุก <laughs> พังเป็นแถบๆลูกหลานมาทีด้านนี้ก็กระเทียมป่านะคะ ลูกหลานมาทีพังเป็นแถบๆนะคะ อันนี้คือคู่แฝด เนาะ คู่แฝดของกระเทียมนะอันตรายนะคะตัวนี้คือดอกไม้วันแม่เดือนเมษายนนี้เขาขึ้นช้า อ่าแต่ว่า ดงตรงนี้ยายจ๋าว่าจะรื้อวันไหนว่างจะเอาเก้าอี้มานั่ง เนาะแห้งๆอ่ะ <laughs> เสียบออกนะเพราะว่าว่าจะรื้อมันออกเนาะ แต่สมมติว่าเรารู้นะคะการกินกระเทียมป่ายายปลูกตรงเนี้ย ถ้ามันขึ้นน่ะ เรารู้เพราะว่าพวกนี้มันไม่มีกลิ่นเนาะแล้วมันจะมียางสีขาวไอ้ตัวนี้กินตายนะคะที่เขาบอกว่า แฝดของกระเทียมป่าเนี่ย ดูมันขึ้นดิมันลามไปนู่นน่ะ อืม กุหลาบยายจ๋าต้องเลี้ยงต้อยไปปีนี้คงไม่ทันโตโอ้ สี วันนั้นเตะบอลน่ะดอกไม้ยายจ๋าพังหมด อู้ยลูกมาหมามาพังพี่น้องเอ๋ย <laughs> อืมเบิ่งผักติ้วเด้อไม่ต้องไปกินไกล กำลังงามเลยนะนี่คือผักติ้ว สะระแหน่กำลังป่ง เนาะ <laughs> นี่เอามาปลูกกอเดียวบอกเลยว่า เขาจะขยายง่าย นะฮะ สะระแหน่มันกลายพันธุ์
Er zijn geen
หันมาดูผักขาวทองยายจ๋าผมดินใหม่ <laughs> โผล่ทีหลัง ด้านริมนู่นขึ้นแล้วนู่น ขาวทองนะคะอันนี้ เนาะ เนี่ย เห็นไหมกอผักติ้ว ต้องไปกินแหนมเนียง เละเละฟุตบอลลูกหลาน พี่น้อง <laughs> เนี่ย นะ อันนี้ดอกคะน้าเอาไว้ทำพันธุ์ สวยงาม ดูคน <laughs> เขาบอกลูกเขยทำ อ่าลูกเขยทำไม่ถูกใจเขาขุดลึกหรือเปล่าเขาก็เหยียบขุดแบบนั้นนะ ใช้เลยหงุดหงิด นั่งอยู่ข้างในทั้งวัน วันหยุดทั้งทีแทนที่จะได้ไปไหนอ่าฝนตกนะคะเว้นวันฝนตกแดดออกฝนตกแดดออก เนาะเอาตัดลูกสีแดงออก
Alles. Maar die allemaal.
ยา
Of gewoon de groene niet.
อืม นะเดสอะ เออรู้จักทำ นะฮะ ซื้อยังไม่ทันได้ปลูกเลยแดงแล้ว <laughs> พี่น้องขา เออถ้าอยากอยากทำค่อยๆลูก rustig en draaien ดูดีๆ หันมองก่อน หันหน้าหันหลังก่อนเนี่ย โอ้ยรู้จักบ่ หาไหนกิ่งอยู่ไหนหากิ่งก่อนลูก
Nu.
เนี่ย เออจับมือหนึ่ง ย่า ฝรั่งน้อยอยู่ในชุดนอนนี่วิ่งออกมาด้วย
Dus,
<laughs> ดูส
mag dat niet?
อือฮะ
Mag dat niet mijn pyjama?
เออไม่ได้ว่านี่มันหนาวแต่ว่าหนาวอ้าวอย่าไปหนีบอย่า ค่อยๆหยิบสิลูก
Mag dat niet mijn pyjama?
หนูต้องดึงออกมาก่อนดิลูกหนูไปกิ่งไม้
Huh?
เนี่ย
Dat is gewoon vast.
ย่า
Oh, de tomaten gaan eraf.
เนี่ย ก็หนูไม่ได้เด็ดกิ่งมันอะ
Nee, het zit gewoon vast in de hout.
อือหื อ นะฮะ เออซื้อมะเขือเทศมาให้สองต้น แตงกลมกลม มอนมาให้
Maar zelfs dit, de kleine tomaatjes.
กลมกลมมอนมาให้ต้นหนึ่งว่าสั้น แต่ก็จริงๆแล้ว
Mama wil alles eraf.
ไม่รู้มันจะรอดไหมเพราะว่ามันเร็วเกินไปสำหรับจะปลูกผักตอนนี้นะยายจ๋าโหระพาลงมันยังตายเลย แข็งตาย เอาซื้อมาแล้วก็ฝังๆไปก่อนเนาะ เดี๋ยวเริ่มจริงๆแล้วมันต้องต้นพฤษภา
Mama, dat is gedaan.
มันถึงจะเริ่มปลูกผักได้นะคะ ส่วนน้อยหลังบ้านมาดูกันว่าปีนี้จะมีอะไรบ้างเนาะ พอได้กิน <laughs> ว่าจะไม่ปลูกพริกอ่ะ เดี๋ยวจะไปสวนไทยซื้อพริกเวลาซื้อยายจ๋าไปเจอเป็นลังยายจ๋ายกมาเป็นลังอยู่แล้วไม่ยากนะคะ หาปลูกผักไว้กิน มาสู้กันว่าปีนี้ ร้อนเลย <laughs> That's good better exercise
Dat is heet,
เอาแต่ซิด
heet.
โอ้ยเขาบอกฉันเพิ่งกินต้มมาม่าวันนี้เมียต้มมาม่าให้กินเด้อขี้ค้านเฮ็ดกิน ปูมีมันต้ม อ่าฝรั่งน้อยก็หมูสับทอด นะ เขาบอกฉันเพิ่งกินเอิ่มเธอใช้ออกมาเนี่ย <laughs> เอ้ยมีการติลูกเขยขุดดินดีไหม เออง่ายขึ้นเยอะไหมเธอก็ไปทำเสริมสิว่าใครจะมาทำถูกใจเท่าตัวเองล่ะก็เลยว่าอย่างนี้นะคะพี่น้องขา
Te veel wormen in is goed.
<laughs> อืมยะ เขาบอกว่าใส่เดือนเยอะดี นี่นี่โกอย่าเอ็ดมา <laughs> กันเอแต่นะลูกอ่าป้าป้าเหร
Eet je wormen?
อย่ามาอีกนี่ <laughs> บอกกินไปเลยแต่มาม่าไม่กินนะ
Vogels. Zijn er vogels hier?
นี่ของป้าไปให้ปลาไปตกเบ็ดไหนมาดูดิมาดูดิยกมาดิได้เยอะไหม
Ja, gewoon.
รอก่อน
Nog één even.
โอ้โหเอาจริงเอาจังนะคะ เอาจริงเอาจังฝรั่งน้อย <laughs> นี่เราได้มะเขือเทศกินใหม่ๆ
Maar
เลย
er zijn een paar tot beneden gevallen.
อือหือพอแล้วลูกไม่เป็นไรโอ เค
Echt, dat is gedaan.
อยู่เข้าไปข้างในอยู่ไปหาเสื้อใส่มันจะหนาว
Maar er zijn nog. Maar er zijn niet echt.
อือฮะ
Er zijn.
ฮะถามทำไมว่าดุมฟรากอะอันฟรากแม่อันอีกเซ็กโซอันยาดีตูน
Hier nog een tomaat.
Serieus.
อย่าเอาดูลูกชายบอกเอาเรื่องอีกอะสั่งอีกอะ
Altijd als wij, als jij een, een ons vraagt, altijd als jij ons vraagt, dan maak je dat niet serieus.
Hier.
Ja,
Waarom maak jij dat altijd serieus?
hij vraagt met mij, ah, waar opgezet. Ik zeg daar en hij gezegd beter ander.
Wat heb je gevraagd?
<laughs> นะถามเมียว่าจะปลูกตรงไหน แต่พอเราบอกว่าปลูกตรงนั้นดิ นางก็บอกว่า ตรงนั้นดีกว่า แล้วจะถามเราทำไม <laughs> ไม่ได้ทะเลาะนะคะ ธรรมชาติเลยฮัลโหล <laughs> ธรรมชาติเลยนะคะ ของสามีบ้านนี้ นะ
Mama, tegen wie zeg je hallo?
ดาเนเบอร์ tomaten
Ik zie niemand.
อืมอืมอืม Heb je gezien?
Dat is uh, Patrick, uh, dingen.
อืม
Thomas.
Ja.
Kleine komkommer.
Ja อ้าวอืม จะได้กินไหม Ik denk niet te vroeg is koud zijn ซาซิน
Dat is helemaal.
เนี่ยนึกยังไงซื้อมะเขือเทศมาสองต้น
Dat eerst weet ik het niet.
อือหือนี่ มีลูกแล้วแตง
Kleine komkommer.
เนี่ยเกลนคมคมอ่ะ
Mama,
อือฮะ
ik heb een pompoen gevonden.
บ้า
Eerst die tomaat zetten of... Uh,
อือหือ
hè? Eerst die tomaat of eerst die...
มา
Papa, ik heb een pompoen gevonden.
เนี่ย
Ja.
Ik heb een pompoen. Nee, nee!
อืมเอาไปเข้าริมริมรั้วก่อนนะพี่น้องอือหือ
Tot tegen de draad.
Ja, moet goed. ปลูกมะเขือเทศให้เมีย เมียนั่งไม่ได้นะคะ สุดท้ายก็ทำเอง ฝรั่งบ้านนี่เดี๋ยวจ้ะมุตนิตแฟนใกล้ๆกันปะปะ Thank you แอนปีพศสองพันยี่สิบสามปลูกมะเขือเทศต้นแรก
Hier.
นี่ฮี
Vanille.
ดูดิ ดูดิ ถามเมีย เมียชี้อีกที่ เข้าไปปลูกอีกที่ อ่ะ ปล่อยให้ปลูกไปพี่น้องเอ้ย พอแล้วอีนี่แล้วเด้อ อารมณ์เสียละ ขัดใจเมีย <laughs> เฮ้ยผัวเมียทำอะไรไม่ค่อยถูกกันหรอก <laughs> นะ ไปละอ่ะอ่ะขอให้รอดนะ ขอให้สู้น้ำแข็งไหว เพราะมันเร็วเกินไป ก็ดูกันไปนะคะ เห็นพี่ปองปิดปลูกมันเสียดายจ๋าไม่ได้ไปหาเนาะ อ่า ส่วนพี่ปองเขาเยอะที่กว้าง ของเราก็พอได้ปลูกกินเล็กๆน้อยๆ จริงๆ เพราะว่าเวลามาเก็บผักในสวนกินมันมีความสุขนะ ถึงแม้จะเป็นเวลาสั้นๆก็ตามเนาะ ผักชีสะระแหน่ พอหน้าร้อนเราก็ไม่ได้ซื้อกินแล้ว กินไม่ทันด้วยซ้ำนะคะ ดูดิ ดูคนดิ ฝรั่งขี้ดื้อฝรั่งหัวรั้น ไปแล้วพี่น้องขาขอบคุณป้าป้า
En hier,
มาจ้ะ
hier doen alles omspieten, maar dat staat er allemaal. Zo half en half zo.
โอ้ยดูบ่นดีนะ อ่า beter zijn helpen en je even doen. Toch minder. นี่น้อยกูด <laughs> จมว่าเขาเฮ็ดกับบดีว่าซ่านว่าลูกเคยเฮ็ด บ่ละเอียด <laughs> เอ้ยผู้ดีตางาม มีการบ่นค่อยว่าดีนะ ถ้าเกิดมาเผลอขุดนี้ขุดทิ้งหมดเลยเนี่ยยายายจ๋าบอกว่าห้ามขุดโดยเด็ดขาด ถ้าไม่อยากทะเลาะกับฉันนะจะเอาเม็ดมัน อืม
Nee.
ยา
Ben gedaan.
โอเค ขอบคุณครับ เก็บมะเขือเทศ เอาไปใส่ตู้เย็นทีนี้ อืม thank you ยงอ่ะนี่มามาอิ่มแล้วมากินหลายลูกแล้ว <laughs> อ่านะใส่ตะกร้าป้าป้าไว้
Oei. Waarom moet ik dit doen? Hierin.
เฮ้ย หนาว อย่า
Hierin, mama.
อือหืออ่าเลย is klaar voor vandaag.
Ik dacht dat je zegt dat tomaten niet erin kan.
Ja อือหือนะยี่สิบสอง
Mama zei dat de tomaten niet erin kan.
เม ษา ปลูกมะเขือเทศสองต้น
Ja.
กับ
Waarom tomaten leggen?
แตงกวาหนึ่งต้นเข้าครัวลูก
Ja.
เนี่ยนี่ Wil je water ook beetje? เนี่ยมุดนี่ เดี๋ยวฝนก็ตกแล้วล่ะ นะ Thank you papa. Volgende keer gaan uh, winkelen, vraag ik mij. Ik wil het ook kijken. โอเค บอกไปสวนผักไปซื้อชวนฉันด้วยนะ เดี๋ยวจะไปเลือกดูผักมา ลง นะคะ
Deze toch de volgende keer alles omdoen hier en.